โอเคพี่โทนี่คะอ่าล่าสุดอินสตาแกรมเห็นบอกคิดถึงแมวยังไงคะพี่
ครับก็คิดถึงจริงๆครับเพราะว่าอย่างมาดีมาวินอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับตอนนั้นเราไปซื้อด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เลยก็ไม่เจอนานก็คิดถึงอะไรเงี้ย
คิดถึงแมวแต่มีรูปคนอุ้มด้วย
พอดีเป็นรูปที่เพชรเขาส่งมาให้แล้วเราเห็นว่าน่ารักดีก็เลยลงทั้งรูปทั้งคนทั้งแมวเลยครับ
จริงๆแอปว่าคิดถึงแมวแต่คิดถึงคนหรือเปล่า
ก็จริงๆก็คิดถึงทั้งสองทั้งสองแหละก็คือทั้งแมวทั้งคนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างเพชรก็ไม่ได้เจอกันนานแต่ว่าก็ยังคุยกันทางไลน์ทาง WhatsApp อะไรเงี้ยครับ
แบบนี้ทำไมเราไม่ตัดใจง้อเลยอะคะถ้าคิดถึง
คือที่ที่เราแยกกันมาเพราะมันมีมันมีปัญหาเรื่องเวลาไม่ตรงกันอะไรเงี้ยครับเพราะแล้วตอนนี้เราก็ยังเป็นแบบเดิมยังเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลับไปตอนนี้ก็คงเป็นเหมือนเดิมอีกอะไรเงี้ยครับ
โทนี่คะ
หลายๆคนมองว่าเราง้อเพชรอยู่หรือเปล่าตอน
เป็นสัญญาณแบบบอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยากให้ง้อเหรอครับ
เขาก็อยากให้ง้อ
ก็มีคนลุ้นอยู่
<laughs> อ่าไม่ก็คือเป็นความคิดถึงปกติครับเพราะว่าคนเคยเหมือนว่าอยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ยครับแล้วพอไม่ได้เจอกันนานๆก็มีความคิดถึงเป็นธรรมดาครับ
เราแก้ปัญหาความคิดถึงยังไงโทรหาไลน์หาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเจอเลยครับเพราะว่าผมก็วุ่นวุ่นวุ่นทำงานอะไรเงี้ยเพชรเขาเองก็ทั้งถ่ายละครทั้งทำงานที่ร้านเขาอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสผมก็ว่าจะเข้าไปที่ร้านเขาเหมือนกันครับ
ได้มีส่งข้อความไปหรือเปล่าคะ
ล่าสุดก็ส่งไป Happy Birthday เขาเฉยๆครับ วันนี้วันเกิดเขาใช่
นอกจากข้อความ Happy Birthday แล้วมีอะไรพิเศษ
อ่ายังยังยังไม่มีฮะยังไม่มีเวลาได้ไปดูของหรืออะไรครับ
เห็นเขาได้ส่งกลับมาไหมเอ่ย
คือเลิกกันแล้ว
ก็ส่งมาขอบคุณนะอะไรอย่างงี้เป็นปกติครับคือเหมือนกับว่าตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันปกติครับ
แสดงว่าเราก็จะมีไปซื้อของให้เขาอยู่หรือเปล่าคะ
ถ้าเป็นไปได้ครับถ้าเป็นไปได้
เล็งอะไร
เพราะว่า อะไรนะครับ
เล็งอะไรไว้หรือเปล่าคะเล็ง
ยัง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 
ล่าสุดไปเจอเขาเขาก็บอกว่าเขาก็คิดถึงเรา
อ๋อเหรอครับ
เออใช่ที่เขาที่เราโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็
ครับ ครับ
พี่โทนี่มองกล้องหน่อยค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกไงคะโทนี่ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกไง
ครับ <laughs> ก็ดีใจที่ที่เรายังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอกาส return มีกี่เปอร์เซ็นต์คะถามมาตอนนี้
อันนี้ยังบอกไม่ได้ขอให้มันเป็นอ่า ดูต่อไปดีกว่าครับว่ายังไง
แต่ความรู้สึกเรายังเหมือนเดิมไหมคะจะเหมือนกับตอนที่คบกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคือความคือความความคิดดีความคิดบวกที่มีต่อกันยังเหมือนเดิมครับ
แล้วเรื่องความรัก
ความรักก็คือมันมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแยกกันออกมาแหละครับ
แล้วก็มีข่าวมาที่บอกว่าเชียร์เป็นแบบมือที่สาม
จริงๆแล้วตอนนี้เหมือน
ครับ
เชียร์ค่ะบอกว่าเข้าทางแม่ด้วย
อ๋อไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าอย่างเชียร์ผมเพิ่งเพิ่งเจอเชียร์แค่ประมาณสองสามครั้งครับตามงานด้วยครับ
แล้วกับเชียร์กับคุณแม่โทนี่นี่สนิทกัน
เอ่อเชียร์เชียร์ก็เพิ่งเจอกับคุณแม่ที่งาน งานรายการรายการหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เพิ่งเพิ่งได้คุยกันที่งานนั้นเฉยๆครับไม่ได้คุยกัน
มีโอกาสพัฒนาไหมให้กับเชียร์ลุ้นขึ้นไหมคะ
เอาไม่ <laughs> คือคือไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับ
โทนี่มองกล้อง โทนี่คะเหมือนจริง ๆ แล้วตอนเนี้ยทางเพชรเองอะเขาก็เหมือนจะรอให้เราอะ ง้อเขาอะไรอย่าง
จริงป่ะนี่คือไปถามเขามาหรือเปล่าครับ
ใช่ล่าสุดไปเจอเขาเขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็คิดถึง ก็รอให้โทนี่ไปหาเขาเราว่า
ครับ ไม่จริงมั้ง
จริงๆ
เหรอครับ
ช่วยลุ้นหน่อย
แล้วเขา เขาเผย
คิดไง
เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับไม่ได้บอกครับผม
มองกล้องเลยค่ะ
เขาพูดมาขนาดนี้แล้วเราจะแบบง้อไหม
ผมไม่เชื่อไม่จริงมั้ง
มีจะลองแยบแยบถามไหมสมมติวันนี้อาจจะโทรไป
<laughs> ครับ
Happy Birthday อีกครั้งแล้วก็ถามว่าเอ้ยจริงเปล่า
ถามว่าข่าว
เอ่อจะอาจจะถามอาจจะถามครับแต่ว่าคือถ้าเกิดเรื่องเรื่อง return อะไรเงี้ยคือเรื่องราวมันเพิ่งเกิดขึ้นมาแป๊บเดียวครับก็อยากจะให้ต่างคนต่างมีเวลากับตัวเองก่อนครับแล้วค่อยคือจะเป็นไงในอนาคตค่อยว่ากันครับ
ในช่วงที่เราวันที่ไม่มีเขานี่เราเป็นยังไงบ้างคะ
เหงาไหม
เออแซดไหม
อ่า ก็มีบ้างมีบ้างที่เหงาอะไรเงี้ยอย่างอย่างเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปดูกับใครครับจะจะไปดูกับเพื่อนผู้ชายก็ไม่ใช่ครับก็เลยก็เลยบอกว่าห่างหายจากโรงหนังไปนานเหมือนกันครับ
แต่คนอยากรู้ว่าโอกาส return กับเพชรกับมีรักใหม่อะไรใครจะมีมากกว่ากันคะ
ถ้าเกิดเรื่องรักใหม่เนี่ยคือยังผมก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะเอ่อเหมือนว่า เปิดรับใครหรือว่าไปไปจีบชอบใครอะไรเงี้ยเพราะว่า เหมือนตอนนี้เวลา ประมาณเกือบทั้งหมดของเราคือทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยมันก็เลยยากที่เราจะไปเจอใครหรือว่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้คะถ้า
โทนี่จะหาเวลาไปอ่าเยี่ยมมาวินบ้างไหมคะเห็นคิดถึง
เป็นไปได้ครับแล้วถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่จะไปครับ
ก็คือจะต้องเจอกับ
เจ้าของด้วย
เจอได้ครับเจอได้อย่างที่ผมบอกคือตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันที่ที่เหมือนว่ามีมีมีความรู้สึกดีๆให้กันครับ
คิดว่ามาวินจะเป็นแบบสร้อยทองของใจ
<laughs> อันนี้ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบ
อาจจะมีสิทธิ์ใช่ไหม
อาจจะมีสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้บอกไม่ได้
ถ้าฝั่งนู้นเขามีแบบสาวๆเอ้ยหนุ่มๆมาคุยด้วยเรายินดีไหมคะ
อันนี้ก็ต้องเป็นเป็นการตัดสินใจของเขาครับ
ส่วนตัวเรารู้สึกโอเคนะถ้าสมมติว่าแบบเขา
เราก็คือเราให้อิสระกันครับ